สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ของจันจิรานะคะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ กะมีแนวทางใหม่ๆเนาะค่ะแนวทางมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าเนาะค่ะวันนี้เช้าวันพุธนะคะ จะมีแนวทางตำลาววันพุธมาฝากเนาะค่ะเนาะ คือมื้อนี้เนาะค่ะ กะ ฝันดีนะคะเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่เนาะค่ะกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักนำจังค่อยตามเด้อพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วมื้อนี้กะฝากให้ ไลค์จันจิราแน่เนาะค่ะให้ไลค์ให้แชร์จันจิราแน่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้จันจิรานำเนาะค่ะเนาะเพื่อสิบ่พลาดแนวทางใหม่ๆล่ะกะให้จันจิรานี่ได้มีกำลังใจเนาะค่ะหาแนวทางใหม่ๆมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าเนาะค่ะเป็นการสนับสนุนช่องนะคะค่ะมื้อนี้ จันจิราก็ได้แนวทางมาแล้ว สำหรับตำลาวของวันพุธนะคะว่ามื้อวันศุกร์เนาะคะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะวันศุกร์นั้นพลาดไปเนาะค่ะไม่เข้านะคะแล้วก็มื้อวันจันทร์ บ่ออกเนาะค่ะบ่ออก วันจันทร์เขางดนะคะวันจันทร์นี่งดเนาะมื้อนี้เขางดตำลาวว่าซั่นว่าวันจันทร์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยคืออยากกินตำลาวเนาะค่ะวันพุธนะคะ วันพุธที่4เนาะค่ะเดือนธันวาเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับจันจิราช่วงเช้าๆเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นสบายเนาะค่ะก็สิมีแดดแน่เนาะค่ะแดด อ่อนๆเนาะค่ะเย็นสบาย บัดนี้มื้อนี้นะคะ เข้าเรื่องเลยก็คือ มื้อคืนนี่ฝันดีอยู่เนาะค่ะฝันว่าเขานั้น มีคนมาซื้อของให้เนาะค่ะในราคา 1,373 บาทว่าซั่นในความฝันเนาะค่ะบัดนี้หูเมื่อมากก็เลยจดไว้แล้วก็ ตัด3ตัว2ตัวไว้ให้พี่น้องพร้อมเนาะค่ะกับแต่จิลามักตัวนี้ละสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ 1,373 บาทว่าซั่นเด้ คือคันฝันว่ามีคนซื้อของให้เราคือจังเขาเดบิลน่ะนะเดบิลเงิน ราคาที่ว่าเขาซื้อของนะเดมาให้จันจิราเบิง ก็เห็นว่ามันเป็นราคา 1,373 อันนี้บ่ได้ตียากเนาะค่ะมีตัวเลขมาให้เลยเนาะค่ะ แล้วที่นี่มื้อนี้เนาะค่ะ กะสิเพิ่มเติมคือแนวทางกะเป็นเลขของน้องแมวเนาะค่ะ น้องแมวอันเอามาเลี้ยงตั้งแต่ได้2 เดือนนี่แหละค่ะพี่น้อง เอามาตั้งแต่หนองหานเนาะ เอามาเลี้ยง2 เดือน บัดนี้มาอยู่นำโดนเติบเนาะค่ะ ก็เพิ่งเสียไปวันที่ 1นะคะ วันที่ 1 มื้อเลขออกพอดีเนาะค่ะ มื้อเลขรัฐบาลไทยออกนะคะ ก็คือแมวน้อยนั่นบ่สำบายเนาะค่ะ นางก็เลยเสีย บัดนี้ เอามาจากหนองหานนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลี้ยงดู บัดนี้ไปเล่นกันจั่งใดบุ ไปติดไข้มาซั้นแหล้ว เป็นไข้เนาะ อากาศก็เปลี่ยนจั่งซี้นะ แมวก็เป็นไข้ บัดนี้บ่สำบายก็เลยเสียเนาะค่ะ ทีนี้เสียใส่วันที่ 1 จันจิราก็เลยเอาแนวทางมื้อน้องแมวเสียนั่นล่ะ มาลงนำเนาะค่ะพี่น้อง อันคันมักนำจั่งค่อยตามเด้อ เพราะว่าแต่เก่านั่นน้องหมาเนาะค่ะ น้องหมาของจันจิราเลี้ยงมาเป็น 12 13 ปีพู้นละ บัดนี้ก็คือน้องหมานั่นเฒ่าตายเนาะ เว้าย้อนหลังเนาะค่ะ น้องหมานั่นเฒ่าตาย บัดนี้มันก็เลยมาออกมื้อที่ว่าน้องหมาเสียไปเนาะค่ะ ก็มาออกตำลาว แล้วก็มาออกตำไทยพร้อม บัดนี้ทีนี้ก็เลยเอา มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเอามื้อที่ว่าน้องแมวเสียชีวิตนั่นล่ะ ก็เลยลองเอามาลงแนวทางเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง คันมักนำจั่งค่อยตามเนาะค่ะ อันนี้ก็บ่มีอัน จั่งใดล่ะ แต่พัดน้องแมวเสียก็รู้สึกเศร้าเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปดูเนาะค่ะ เพราะว่าเสียใจอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าก็มาอยู่นำ 3 เดือน 4 เดือนแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลองเอาแนวทางของน้องแมวไปเบิ่งเนาะค่ะ บัดเผื่อน้องแมวมาให้โชคเด้อพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักนำจั่งค่อยตามนะคะ คันบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือความฝันว่าคนมาซื้อของให้นะคะ 1,373 บาทเนาะค่ะ แล้วก็มาตัดสามตัวเนาะค่ะ ตัดสามตัว แล้วก็ตัดสองตัวเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ คันผู้ใดมักเลขเบิ้ลนะคะ ก็มี 3311 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้องแมวนะคะ มื้อน้องแมวเสียเนาะค่ะ วันที่ 1 1 หว่างใดหว่างหั้นนี่แหละค่ะพี่น้อง วันที่ 1 ล่าสุดนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หนึ่งอันแนวทางของน้องแมวนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็ชอบส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ชอบส่วนตัว ส่วนตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็ตัดมาจากในนี่นะคะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งนะคะ ก็ชอบเอาตั้งแต่ตัวเน้นก็ได้เนาะค่ะ หรือมักจั่งใดก็ตามตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปจุดขอปู่เนาะค่ะ เลขธูปจุดขอปู่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ คันผู้ใดมักเลขธูปเนาะค่ะ ก็ตามเลขธูปก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แคปไว้จดไว้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ฝันนะคะ นี่ก็ว่าฝันเนาะค่ะเนาะ แนวทางความฝันเด้อค่ะ แนวทางความฝัน อันนี้เป็นแนวทางน้องแมวเนาะค่ะ น้องแมวที่เสียชีวิตไปนะคะ คือแกบ่สบายเนาะค่ะพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปไว้จดไว้เด้อ ค่ะ นั่นล่ะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตำลาว 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ แซ่บๆ เนาะพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มักนำจั่งค่อยตาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือใดๆ ทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักนำหรือว่า โอ้ย ใจตรงกัน มักตัวนี้ละจั่งซี้ จั่งค่อยตามก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง หรือรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พี่น้องนะคะ โชคหมานนะคะ ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนเนาะค่ะ นี่ทางบ้านจันจิรา ทางอุดรก็มีเทศกาลเนาะค่ะ งานทุ่งศรีเมืองจั่งซี้เนาะค่ะ ให้ผู้ใดอยู่แถวอยู่ใกล้เนาะค่ะ ก็มาเที่ยวมาเล่นได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เดี๋ยวสิขึ้นให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แคปไว้จดไว้ แต่ว่าจันจิรามักหลายกะในวงกลมสีเขียวนะคะ ที่มักเป็นพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง ให้โชคให้หมานนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ